มาตรฐานหรือทำลายมาตรฐาน อ่า รำวงจะต้องมีการจับคู่กัน ชายจับคู่กับผู้หญิง หรือเพศทางเลือกก็ได้ เออ นะ ภาคกลางมาจากหลายที่ ราชบุรี ในขณะที่ภาคกลางก็จะรำวงกันไป กรุงเทพเขาก็จะประชุมกันว่า เฮ้ย ทำไมเพลงมันออดแอดวะ นี่ ตั้งวง ตั้งวง อ่ะ ตั้งวง ที่สำคัญคือผู้หญิงรำเดินข้างหน้า ใครเป็นผู้ชายคอยป้ออย่างเดียว เออ ท่าแรกของการรำวงคือท่าสอดสร้อยมาลา อ่ะ สอดสร้อยมาลา เป็นกันหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ เออ ลำทราย ลำทราย ลำทรายยังไง เออ และในขณะที่ทุกท่านกำลังรำอยู่นี้ ดิฉันเห็นแล้วว่า ขณะนี้ท่านวนขึ้นเมนอยู่ การรำวงต้องยังไงคะ ท่านผู้ใหญ่ทั้งหลาย ทักษิณาวัตรคือเอาขวาเข้าข้างใน เออ เราจะได้ไม่ทำลายมาตรฐานกันตั้งแต่เริ่มต้น <laughs> เพราะว่าภาคใต้มาดี อีสานมาดี เหนือมาดีและ เราก็ห่วงภาคกลาง พร้อมนะคะ เสียงปรบมือต้อนรับวัฒนธรรมของคนภาคกลาง อ่า เพื่อนๆช่วยปรบมือตีจังหวะหน่อยเร็ว รำวง โอ้ยคู่กลางรำสวยมาก เฮ้อ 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 โอ้โห เออ คู่กันมองหน้ามองตากันด้วยในขณะที่รำ เออ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาต้องมองตา เออ เราเริ่มมีการแสดงตอนกลางคืนได้แล้ว ดูจากไฟและหน้าตา โอ้โห ดูคู่นั้นซะก่อน ดูคู่นั้นซะก่อน โอ้โห อ่ะ เปลี่ยนท่าบ้าง เปลี่ยนท่าบ้าง อ่ะ ลำทรายและลำทราย นี่ลำแบบ ลำแบบผู้นำตรงกลาง ชักแป้งผัดหน้า ชักแป้งผัดหน้า นี่ โอ้โห ทำได้ด้วย แต่ไม่ใช่นะท่าเนี้ย <laughs> เออ
แม่งามตาเธอ ก่อนเคยเจอกัน เธอไม่จำ เธอด้วยที่ฉันยัง มารำกันสมใจที่เคย
เสียงปรบมือดังๆให้กับคนภาคกลาง เย้ เดี๋ยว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 ก่อน